สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ก็ยังเป็นการให้ข้อมูลกับ Analyst ในรูปของออนไลน์ Presentation นะคะ วันนี้ก็จะมี ผู้บริหารที่มาร่วมนะคะ ท่านแรกก็คือท่าน President นะคะ อาจารย์ปรมาภรณ์ค่ะ แล้วก็ท่านที่สองคุณอัจยานะคะ ท่านที่สามคุณจิตติมานะคะ แล้วก็ดิฉันนฤมลนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราคงจะ เล่าให้ฟังว่า ใน quarter ที่ผ่านมาเป็นอย่างไร แล้วก็มองในเรื่องของสิ่งที่ บี ดี เอ็ม เอส จะดำเนินการ ต่อไป แล้วก็มอง outlook หลายท่านก็จะมีคำถามฝากมาที่คุณจิตติมานะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราก็จะทยอยให้ข้อมูล แล้วก็ถ้าเกิดหลังจากที่หมดคำถามที่ถามมาแล้ว ก็บางท่านถ้าใครอยากมีคำถามเพิ่มเติมก็คีย์เข้ามาใน chat box ได้เลยนะคะ ค่ะ เอ่อขอเริ่มที่ ค่ะ ในลำดับแรกก็จะเป็นขอสรุปผลการดำเนินงานที่เราได้ส่งไปเมื่อวานนะคะ อันนี้ก็ ในไตรมาสหนึ่งของปีนี้นะคะ operating income เราก็มีการเติบโต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวเลขออกมาประมาณ สองหมื่นสามพัน ล้านนะคะ โดยเป็นการเติบโตของรายได้จากโรงพยาบาล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านนะคะ ซึ่งถ้าดูข้อมูลสถิติ breakdown ต่างๆ เราก็พบว่า สัดส่วนต่างๆเนี่ยเริ่มเกียร์เข้าไปใกล้เคียง ช่วงก่อนโควิดแล้ว ไม่ว่าจะเป็น สัดส่วนของ nationality ก็เริ่ม มีคนต่างชาติเพิ่มเข้ามานะคะ เราก็จะพบว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ย คนไทยเพิ่มขึ้นมา สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยทำให้สัดส่วนณวันนี้เนี่ยเรามีคนไทยอยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าดู by location เนี่ยเลยเพราะว่ากรุงเทพปริมณฑลเนี่ยวันนี้เราอยู่กรุงเทพก็มีการเติบโตที่ดีพอๆกันเลย คือกรุงเทพปริมณฑลโต สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นอกกรุงเทพโต สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้โรงพยาบาลเราแข็งแรงทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดนะคะ มีฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นจาก แพ็กเกจต่างๆ ค่อนข้างถือว่า เป็น mature hospital เกือบทั้งหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกรุงเทพปริมณฑลสัดส่วน ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ outside กรุงแบงคอกเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ วันนี้เรามีสัดส่วนของ คนไข้ในนะคะไอ้คนไข้นอกอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนไข้ในอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็จะเป็นสัดส่วนใกล้เคียงเดิมก่อนโควิดละ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า นะคะ นี่ตัวเลขในเชิงของ เอ่อ ratio ต่างๆก็จะพบว่ามีการเพิ่มขึ้นมากนะคะในไตรมาสที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว EBITDA นะคะ จาก สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านขึ้นมาที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านหรือ คิดเป็นการเติบโตขึ้นมา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นมาเป็น margin ที่ดีที่สุดนะคะก็คือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในแง่ของ อี บิท ก็เช่นกันโตขึ้นมา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะขึ้นมาที่ สี่พันเจ็ดร้อยห้า ล้านแล้วก็เป็น อี บิท margin ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนตัวกำไรสุทธิก็โตขึ้นมา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น margin อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้จะเห็นว่าในสัดส่วนของจาก revenue ที่โต สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะเรามี EBITDA โต เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัว อี บิท โต หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ net profit หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นั่นหมายความว่ามันเป็นการเติบโตที่ ดีมากเพราะว่าหมายความว่าเรามีการเติบโตทั้งรายได้และก็ดูคุมค่าใช้จ่ายต่างๆมันทำให้ เปอร์เซ็นต์นั้นเนี่ยมันมีการเติบโตที่เราเรียกว่าเป็น waterfall ที่มันสอดคล้องกัน ได้นะคะ ในโน้ตที่เราใส่ไว้ข้างล่างก็คือว่าถ้าเราดูแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าในไตรมาสนี้เนี่ยมีสัดส่วนที่เป็นโควิด revenue อยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราตัดส่วนที่เป็นโควิดออกไปนั้นเนี่ยก็จะมองเอ่อก็จะมี ตัวเลขก็จะเติบโต ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าโรงพยาบาลมีการเติบโตขึ้นมามากนะคะสำหรับรายได้ปกติไม่ไม่ใช่เป็นเฉพาะจากโควิดอย่างเดียวนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยเราพบว่าในแง่ของ โอ พี ดี visit และ ไอ พี ดี นั้นเนี่ยเป็นการกลับมาของคนไข้นะคะที่เป็นคนไข้ไทย แล้วก็ นอกเหนือจากคนไข้ไทยเดี๋ยวก็มีข้อมูลคือเรามีการเติบโตกลับเข้ามาของคนไข้ fly in นะคะหรือ expat ที่อยู่ในเมืองไทยก็กลับเข้ามาใช้ บริการมากขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะก็คือทำให้ EBITDA เติบโตเพิ่มขึ้น แล้วก็ cost saving ที่เราดำเนินการอยู่ก็ยังคงมีการทำกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ต่อเลยค่ะ ในสไลด์ถัดไปนะคะ เราก็จะพบว่า ในการดูแลคนไข้โควิดนั้นเนี่ยเรามีบริษัทในเครือก็คือตัว N-Health ที่มีการดูแลในเรื่องของ การ test โควิดนะคะซึ่งเราพบว่า ใน quarter หนึ่งที่ผ่านมานั้นเนี่ย เรามี capacity อยู่ที่ประมาณหมื่น test ต่อวันนะคะเราก็จะพบว่าเราใช้อยู่ประมาณเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเฉลี่ยซึ่งก็ถือว่า มันเป็นธุรกิจที่สนับสนุนโรงพยาบาลได้อย่างดีนะคะ แล้วเราก็ได้ดูแล คนไข้ ที่มาตรวจโควิดนะคะในแง่ของ Hospital นั้นเนี่ยใน มกรากุมภาก็จะมีเยอะนะคะเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลในกลุ่มเราเนี่ยเราจะมีถึง หกพัน เตียง Hospital ก็คือว่าไปมี contract กับ โรงแรมต่างๆซึ่ง ถ้าโดยเฉลี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยเราก็ occupy อยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของตัว Hospital ที่เรา มี contract อยู่นะคะ ส่วน cohort ward ในโรงพยาบาลนั้นเนี่ยเราก็ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามี capacity อยู่ประมาณ สองพันสามร้อย เตียงนะคะ ใช้อยู่ประมาณ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ cohort ward ที่เรามีอยู่นะคะ อันนี้อันล่างก็จะเป็นเรื่องของ test per day เราก็จะพบว่ามันมี ตัวที่เพิ่มขึ้นนะคะตั้งแต่ปี สองสิบ มาจนถึงปี สองสิบเอ็ด แล้วก็ test per day ก็เพิ่มมากในเดือนมกรานะคะ ซึ่งเราถ้าเราเรียกว่ามันก็จะเป็นเวฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะก็พบว่า ตัวนี้ธุรกิจที่สนับสนุนเนี่ยก็ยังมีเพิ่มขึ้นนะคะ สไลด์ถัดไปนะคะก่อนที่เดี๋ยวจะส่งต่อให้อาจารย์ปรมาภรณ์ให้ข้อมูลเพิ่มเติมในหน้านี้เนี่ยเรา มีความชัดเจนที่จะบอกว่าการเติบโต ในรูปแบบในปีใน quarter ที่หนึ่งนั้นเนี่ยมันเป็นการเติบโตโดย occupancy เพิ่มขึ้นนะคะอย่างชัดเจน สีฟ้าอันแรกเนี่ยคือโควิด โควิด revenue นะคะโควิด สิบเก้า เราจะพบว่า เอ่อ occupancy มันเพิ่มจากปีที่แล้ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขึ้นมาในไตรมาสหนึ่งเนี่ย ขึ้นมาถึง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของตัว เตียงที่ใช้เนี่ยเราใช้ไปถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสอง เตียงสำหรับคนไข้โควิด ทีนี้พอเป็นคนไข้นอนโควิดเองก็ไม่ได้ลดลงคนไข้นอนโควิดก็เพิ่มขึ้นเช่นกันนะคะจากจำนวนเตียง สี่พัน ประมาณ สี่พันสองร้อย เตียงคือเราจะมีการ adjust เตียงตลอดเวลาสำหรับรองรับคนไข้โควิดและนอนโควิดซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็จะบริหาร กันอย่างใกล้ชิดในการที่จะดูแลคนไข้แล้วก็ให้เตียงมีการใช้ประสิทธิภาพเต็มที่ เราก็พบว่า นอนโควิดก็ขึ้นไปถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าในตารางข้างล่างเนี่ยพอเรามาเฉลี่ยกันแล้ว hospital occupancy rate เนี่ยสูงที่สุดคือขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าทุกท่านเคย ติดตามเรื่องของเรามาปกติแล้ว occupancy เราจะอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ย ที่เรียนไปแล้วว่าความที่โรงพยาบาลทุกแห่งเนี่ยมาชัวร์ขึ้นนะคะเรามีแพทย์เรามี การให้ service เพิ่มเติมในหลายๆโรงพยาบาลนะคะนั่นก็คือทำให้ การใช้เตียง ไอ พี ดี นั้นเพิ่มขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ประกอบทั้งโควิดและ non โควิดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบก็คือว่าวันนี้เนี่ย ถึงแม้จะไม่มี fly in เข้ามา โรงพยาบาลก็สามารถจะดูแลคนไข้ไทยจาก สิ่ง service ต่างๆทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะคะทำให้ occupancy rate ทั้ง cohort cohort ward ขึ้นมา แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือโรงพยาบาล ที่เป็น non covid ก็ขึ้นมา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำให้ โดยรวมนั้นขึ้นมาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะทั้งเป็นเรื่องของการเพิ่มขึ้นเราก็พบว่ามีการกลับเข้ามาใช้บริการของคนไข้ไทย เพิ่มมากขึ้นนะคะอันนี้ก็เป็นสรุปของไตรมาสหนึ่ง ที่ถึงแม้ billing จะไม่ได้เพิ่มขึ้นมากแต่ว่า volume ทั้ง โอ พี ดี และ ไอ พี ดี เพิ่มขึ้นมากจากการที่เรา มีการ เสนอแพ็กเกจหรือโปรแกรมต่างๆออกไป insurance ที่เพิ่มขึ้นก็กลับเข้ามาใช้บริการ มากทีเดียวในไตรมาสหนึ่งนะคะค่ะในลำดับต่อไปจะขอเชิญ อาจารย์มรมหรท่าน President ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ transition ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดี สไลด์ถัดไปนะคะตอนนี้เราก็จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะคะ ของสถานการณ์โควิดเข้าสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะคะซึ่งขณะนี้รัฐบาลก็ยังกำหนดไว้ว่าจะเป็นเดือนกรกฎาคมนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าสถานการณ์โควิดนะคะในเมืองไทยเนี่ยจำนวน คน ที่ที่เจ็บป่วยเนี่ยก็เริ่มน้อยลงนะคะคนเสียชีวิตก็เริ่มน้อยลงนะคะอันนี้ก็เป็นผลโดยตรงจากการที่ เรามีนโยบายของการ ฉีดวัคซีนนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้ก็เป็นหลักสำคัญในการช่วยลดนะคะ การติดเชื้อที่รุนแรงการต้องจำเป็นต้องนอนโรงพยาบาลนะคะของของคนไทยนะคะ ถ้าเราลองดูกราฟข้างล่างเนี่ยเราก็จะประมาณการว่า รายได้นะคะที่เราได้จากคนไข้โควิดเนี่ยก็จะค่อยๆลดลงนะคะเป็นสัดส่วนลงไปเรื่อยๆนะคะ จาก คิว สอง ลงไป คิว สาม แล้วก็ คิว สี่ นะคะซึ่งก็จะเป็นท่อนบนของกราฟที่เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็เป็นการประมาณการนะคะที่เราคิดว่าน่าจะค่อนข้างแม่นยำดูจากสถานการณ์ปัจจุบันแล้วก็นโยบายของรัฐบาลนะคะ และปัจจุบันเนี่ย การชดเชยนะคะค่ารักษาพยาบาลนะคะในกรณีที่คนไข้เป็นโควิดเนี่ย ก็จะเข้มงวดเพิ่มมากขึ้นนะคะเฉพาะในราย ในรายที่บาดเจ็บรุนแรงนะคะมีความจำเป็นมีโรคประจำตัวนะคะที่ต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ซึ่งนโยบายแบบนี้เนี่ยก็จะ เข้าไปถึงกับนโยบายที่มาจากบริษัทประกันด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย รายได้จากส่วนนี้นะคะจากการคาดการณ์ของเรามันก็จะลดลดน้อยลงไปแต่เราจะมีการทดแทนนะคะ จากคนไทยแล้วก็ที่สำคัญก็คือ Fly in นะคะที่เห็นได้ชัดว่าเริ่มกลับเข้ามาแล้วนะคะ ถัดไปนะคะ นี่ถ้าเราดูจาก กราฟนะคะ ก็จะมี pre covid level นะคะที่เป็นเส้นสีแดงนะคะ เราก็จะเห็นว่าพอใน quarter หนึ่งนะคะก็เริ่มเข้าใกล้ pre covid level ในกลุ่มที่เป็น คนไข้ไม่ใช่คนไข้โควิดคือเราตัดคนไข้โควิดออกไปเนี่ยก็ใกล้เคียงกราฟเดิมนะคะอันนี้ก็เป็นที่น่าดีใจนะคะ ส่วนนี้เนี่ยก็มาจากทั้งคนไทยนะคะ แล้วก็คนไข้ต่างชาตินะคะ หลังจากที่รัฐบาลเนี่ยปรับนโยบายนะคะไม่ต้องมีการตรวจ Test and Go อันนี้มีผลชัดมากนะคะ ทำให้ความสะดวกสบายของกลุ่ม Fly In ที่จะเข้ามารับการรักษาในเมืองไทยเนี่ย เขา ไม่ต้องมีกระบวนการเยอะนะคะ เดี๋ยวเราคงเห็นการเปลี่ยนแปลงอันนี้ชัดเจนนะคะใน quarter ถัดๆไป ที่ผ่านมาในเดือนเมษาก็จะเป็นเดือนของรอมฎอนนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ ครบหมดแล้วนะคะเราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกลุ่ม Middle East ชัดขึ้นนะคะในใน คิว สอง นี่ถ้าเรามาดู รายได้จากคนไข้ต่างชาตินะคะที่เป็น pre covid ในเส้นสีแดงนะคะก็จะเห็นว่ากราฟ ใน quarter หนึ่งนะคะเริ่มนะคะขยับขึ้นชัดเจนนะคะถ้าแยก ใน รายเชื้อชาตินะคะก็จะเห็นว่า Middle East นะคะซึ่ง เขาห่างหายจากเราไปนานเนี่ยก็มีการเจริญเติบโตมากกว่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วน ซี แอล เอ็ม วี เนี่ย เอ่อเขา ช่วงที่ผ่านมาเขาอาจจะ ต่างจาก Middle East ตรงที่ยังมีการเข้ามาเรื่อยๆนะคะไม่ไม่ได้ห่างหายไปก็เลยทำให้การเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะดูไม่สูงเท่ากลุ่ม Middle East ก็ประมาณ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกลุ่ม ชาวจีนนะคะซึ่งเป็นกลุ่มที่เราวางแผนไว้หลายปีแล้วตอนนี้ก็ คงต้อง observe จากนโยบายของประเทศจีนไปก่อนนะคะ นี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของ คิว หนึ่ง นะคะ ที่เราได้ประกาศไปนะคะก็จะมีการ ร่วมนะคะทำ เจ วี กับบริษัท คอมเซเว่น นะคะซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ถือเป็นการ เป็น partnership ที่เอาจุดเด่นของสองธุรกิจมารวมกันนะคะ BDMS ก็จะเป็น ความเชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ การจัดซื้อจัดจ้าง การซื้อยาอุปกรณ์ทางการแพทย์ต่างๆนะคะ คอมเซเว่นก็จะมี จุดเด่นนะคะในส่วนที่เป็น retail นะคะ ณ ปัจจุบัน ธุรกิจของเขาเองก็มีร้านอยู่มากกว่า เก้าร้อย สาขานะคะ ทั่วประเทศ อันนี้ก็จะเป็นการทำงานร่วมกันนะคะ โดยที่ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยถือหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คอมเซเว่นถือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เราก็จะมีการเปิดนะคะ ร้านขายยาในรูปแบบของธุรกิจใหม่นะคะ เร็วๆนี้นะคะ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการวางแผนว่าร้านที่เปิดนะคะ จะเปิดที่ไหน จำนวนร้านในในแต่ละ quarter จะเป็นอย่างไรนะคะ สิ่งที่แตกต่างของร้านธุรกิจร้านยาอันนี้นะคะ กับเซฟดรักก็คือ อันนี้จะเป็นลักษณะที่เป็นร้านใหญ่นะคะ ใช้พื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็มี ตัว healthcare related product นะคะ ใน กลุ่มที่กว้างขึ้นนะคะ มากกว่าที่เราทำกับกับเซฟดักนะปัจจุบันค่ะ ถัดไปนะคะ ก็เป็นเรื่องของ sustainability นะคะ จากปีที่ผ่านมาที่เราได้รับเข้าเป็น member ของ ดี เจ เอส ไอ นะคะ ปีนี้เราก็ต้องพัฒนาตัวเราเองให้ ดีขึ้นนะคะ โดยที่เราก็จะมีทั้งหมด สี่ ด้านนะคะ เรื่องแรกนะคะก็คือ Beyond Excellence นะคะ เราต้องส่งมอบการดูแลสุขภาพนะคะที่เป็นเลิศนะคะ มีทั้ง Integrity นะคะ Transparency Privacy นะคะ แล้วก็ Compliance นะคะ ในถัดไปนะคะ เราก็เพื่อการเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ คงหลีกเลี่ยงการพัฒนาทางด้าน Innovation ของ Healthcare ไม่ได้นะคะ ปีนี้เราก็จะยังมี บี ดี เอ็ม เอส Award นะคะ ที่เราโฟกัสนะคะ ที่ Healthcare Ecosystem นะคะ ณ ปัจจุบันเนี่ยเราก็เริ่มโครงการนี้ไปแล้วนะคะ โดยที่เป็นการทำงานระหว่าง ไอเดียของคนที่อยู่ใน บี ดี เอ็ม เอส ร่วมกับ สตาร์ทอัพนะคะ ในเมืองไทยนะ ปัจจุบันตอนนี้เรามี โครงการที่เป็น potential นะคะ ทั้งหมดเนี่ย สองร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการนะคะ ซึ่งเราก็จะมีทีมที่ ช่วยพัฒนาให้คำแนะนำ และในปลายปีเราก็จะคัดเลือกนะคะ โปรเจกต์นะคะ ที่ได้รับรางวัล บี ดี เอ็ม เอส Award ปีนี้จะต่างกับทุกปีที่ผ่านมาโดยที่ เรา เชิญสตาร์ทอัพในเมืองไทยนะคะ เข้ามาร่วมทำโปรเจกต์ด้วยนะคะ นอกจากนี้ในระหว่างปีนะคะเราก็จะยังมีการมองหาช่องทางอื่นๆนะคะ ของสตาร์ทอัพเมืองไทยหรือต่างชาตินะคะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ Healthcare Innovation นะคะ ถัดไปนะคะ ตัว ด้าน Sustainable Engagement เนี่ย เราก็ ให้ความสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ Care the Bear นะคะร่วมกับ SET นะคะ มีเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะคะชื่อ บี ดี เอ็ม เอส Green Hospital โดยที่เราเอา ข้อกำหนดต่างๆนะคะที่ แต่ละ สถาบันนะคะ ทำเป็นข้อกำหนดเป็น เค พี ไอ สำหรับการ ทำเป็นโรงพยาบาลต้นแบบนะคะที่เราเรียกว่า Green Hospital แล้วเราก็ จะเอาข้อกำหนดนี้นะคะมา practice มาทำในโรงพยาบาลในกลุ่มของ บี ดี เอ็ม เอส โดยในปีนี้น่าจะเริ่มทำได้ หนึ่งถึงสอง โรงพยาบาลนะคะ เราก็มีโปรเจกต์นะคะอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งนะคะของความเชี่ยวชาญของเราก็คือ คนทำงานเยอะขึ้นนะคะ work from home ก็ทำให้เกิด Office Syndrome นะคะในในวงกว้างในหลายกลุ่มอายุนะคะ เราก็จะมีโปรเจกต์ Office Syndrome Prevention นะคะสำหรับ Stakeholder ถัดไปนะคะก็จะเป็น Social Contribution นะคะ ปีนี้นะคะห้าสิบปี บี ดี เอ็ม เอส นะคะนอกจากโปรแกรมตรวจสุขภาพนะคะที่เราลอนช์ออกไปแล้วนะคะ การผ่าตัดข้อเข่าในราคาพิเศษเราก็จะมีโปรแกรมที่เป็น ซี เอส อาร์ นะคะให้ความรู้ในแง่ของการ ช่วยเหลือในระยะต้นนะคะหรือ ที่รู้จักกันนะคะที่เป็นเรื่อง Basic Life Support หรือ ซี พี อาร์ นะคะโดยที่จะมีการดำเนินงานในโรงพยาบาล ของ บี ดี เอ็ม เอส ทั่วประเทศนะคะ ซึ่งเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะมีผู้ที่เข้ามาร่วมกิจกรรมนี้ของเรานะคะ ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน คนนะคะ
ในส่วนถัดไปนะคะในส่วนของ operational statistic นะคะก็อย่างที่คุณนฤมลได้เรียนไปแล้วนะคะในไตรมาสนี้เรามีการเติบโตทั้งหมด สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของโดยเป็นหลักเนี่ยมาจากการเติบโตของรายได้จากการรักษาพยาบาล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะไม่ว่าจะเป็นจำนวนการเพิ่มขึ้นของคนไข้โควิดนะคะแล้วก็การกลับมาของคนไข้ไทยแล้วก็ fly in ทั้งทั้ง fly in แล้วก็ expat ด้วยอะค่ะโดยที่ถ้าเกิดไม่รวมโควิด revenue เนี่ยนะคะซึ่งในไตรมาสนี้คิดเป็นประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราก็มีการเติบโตถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ year on year แล้วก็ สองเปอร์เซ็นต์ Q on Q ในส่วนของ breakdown ของนอกจาก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนี้แล้วนะคะซึ่งไม่รวม รายได้ของ เอ เอช คิว เอ เอส คิว นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยมี analyst หลายท่านนะคะก็ถามเข้ามาว่าเป็นเท่าไหร่นะคะก็จะขอเรียนให้ทราบเลยนะคะว่ารายได้ของ เอ เอช คิว เอ เอส คิว ในไตรมาสที่หนึ่งนี้นะคะอยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มีรายได้ของวัคซีนเนี่ยอีกประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะรวมทั้งหมดก็ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น on top ของ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ค่ะ ในส่วนของไตรมาสที่แล้วนะคะไตรมาสที่สี่เนี่ยซึ่งมีโควิด revenue อยู่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะจะมีนอกจากนี้แล้วเนี่ยก็มีรายได้ของ เอ เอช คิว เอ เอส คิว อยู่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะคะแล้วก็มีรายได้ของวัคซีนอีกประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมก็เป็น สามเปอร์เซ็นต์ on top จาก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้แสดงในในภาพนี้ค่ะ ในส่วนของการ break down ในส่วนของคนไทยและก็ต่างชาตินะคะเป็นการเติบโตในไตรมาสนี้เนี่ยคนไทยเติบโต สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะต่างชาติก็เติบโตถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะทำให้สัดส่วน นะคะ คนไทยเนี่ย เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ต่างชาติ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วน Top ไฟว์ นะคะ by nationality เนี่ยโดยหลักเนี่ยก็จะมาจากอันดับหนึ่งนะคะก็ยังคงเดิมนะคะที่ญี่ปุ่น อเมริกาเขมร อังกฤษนะคะแล้วก็ฝรั่งเศสนะคะโดยเป็นการเติบโตโดยรวมแล้วเนี่ยเป็นการเติบโตของ Fly In นะคะซึ่งหลักๆเนี่ยก็จะมาจาก Middle East เติบโตถึง สองร้อยห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ ซี แอล เอ็น บี เติบโต ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะคะในส่วนของ expat นะคะก็มีการเติบโตของ คนคนไข้ที่มาจากเยอรมันนะคะเอ่อ ยู เค นะคะแล้วก็ญี่ปุ่นนะคะโดยการ break down นะคะโดย คนไข้ international คนไข้ inter ทั้งหมดเนี่ยคร่าวๆเนี่ยก็ break down เป็น ประมาณ expat ประมาณรายได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ fly in เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของการ break down รายได้ที่มาจากกรุงเทพนะคะแล้วก็นอกกรุงเทพเนี่ยการเติบโตก็ใกล้เคียงกันนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยสัดส่วนรายได้ก็จะอยู่ที่รายได้จากในกรุงเทพเนี่ยอยู่ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็รายได้ที่มาจากต่างจังหวัดก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยการเติบโตเนี่ยถ้าเป็นการเติบโต Q on Q เนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารายได้จากกรุงเทพเนี่ยก็เติบโตประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ Q on Q นอกกรุงเทพก็เติบโตประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะคะ ในส่วนของ โอ พี ดี นะคะแล้วก็ ไอ พี ดี คนไข้ในคนไข้นอกนี่นะคะก็ โอ พี ดี ก็เติบโตประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ พี ดี ก็เติบโต ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะส่งผลทำให้สัดส่วน โอ พี ดี ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไอ พี ดี ก็อยู่ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิด break down by payer เนี่ยนะคะจะเห็นได้ว่า Self pay นะคะก็ลดลงไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Insurance เนี่ยอยู่ที่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่า Contract นะคะซึ่งรวมคนไข้ ยู เซป จากโควิดด้วยนะคะเพิ่มขึ้นจากในปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะในไตรมาสนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งหลักๆเนี่ย ก็เป็นคนไข้ ยูเซป โควิดนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบห้า สิบหกมีนาเป็นต้นมาเนี่ยนะคะคนไข้ที่เป็นสีเขียวนะคะก็จะไม่สามารถเบิกจ่ายจาก ยูเซป ได้แล้วนะคะจะเป็นเฉพาะ สีเหลืองกับสีแดงนะคะซึ่งจะเป็น under ยู เซป plus นะคะตรงนี้ก็จะทำให้ในอนาคตเนี่ยการ contract ก็คิดว่าน่าจะมีสัดส่วนที่ลดลงไปนะคะ ในส่วนของ statistics นะคะในส่วนของคนไข้ โอ พี ดี visit per day เนี่ยนะคะก็อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะคะ visit per day นะคะเพิ่มขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในจำนวนนี้เนี่ยก็มีคนไข้ต่างชาตินะคะอยู่ประมาณ สี่พันเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ visit ในส่วนของ average daily census ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพันสองร้อยสามสิบ นะคะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลทำให้ occupancy rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ length of stay เนี่ยก็อยู่โดยรวมนี่ก็อยู่ประมาณ ห้า วันนะคะก็เพิ่มสูงขึ้นเนื่องจากตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของคนไข้โควิดหรือว่ารวมในส่วนของเอ่อ พวกคนไข้ที่เป็น อยู่ใน รักษาพยาบาลภายใต้ ยูเซปอะไรต่างๆนี้นะคะก็จะมีทำให้ length of stay นี่เพิ่มสูงขึ้นนะคะ ในส่วนของ financial highlights นะคะก็จะมีในส่วนของ ซี โอ อี นะคะทั้งรายได้นะคะแล้วก็ EBITDA เนี่ยก็จะ contribute โดยรวมที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันทั้ง top line แล้วก็ EBITDA contribution นะคะ ในส่วนของ profitability trend นะคะในไตรมาสนี้เนี่ย เราก็ทำได้ค่อนข้างดีมากนะคะ EBITDA margin ก็อยู่ที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเพิ่มขึ้น amount เนี่ยอยู่ที่ หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อี บิท margin นะคะก็อยู่ที่ ยี่สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ็ม แพท เนี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็มาจากการที่รายได้ top line เติบโตได้ดีนะคะแล้วก็ มี cost saving program ที่ทำอย่างต่อเนื่องนะคะรวมถึงค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยนะคะที่ลดต่ำลงด้วยค่ะ ในส่วนของ capital structure นะคะหลักๆเนี่ยก็ยังมีเป็น equity อยู่ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะเราก็มีเกี่ยวกับเรื่องหุ้นกู้เนี่ยอยู่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ long term loan ซึ่งอยู่แค่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือจริงๆแล้วประมาณพันล้านบาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ gearing ratio นี่ก็ well within covenants นะคะไม่ว่าจะเป็น net debt to EBITDA นะคะอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง เท่า net debt to equity เนี่ยก็อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านะคะ Interest coverage เนี่ยก็อยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง เท่านะคะในไตรมาสนี้ ในส่วนของ Dividend Payout Ratio เนี่ยซึ่งเราก็ได้จ่ายไปทั้งหมดนะคะในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย สี่สิบห้า สตางค์นะคะโดยรวมคิดเป็น Dividend Payout Ratio ที่ เก้าสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ